แล้วน้องคนเสียนี่เป็นทหารก่อนไหม ก่อนเข้าเป็นทหารไม่
ไม่ครับเป็นนักเรียนในสิบเป็นนักเรียนในสิบรุ่นพี่
ไม่หมายถึงว่าไม่ได้เป็นพลทหารก่อนใช่ไหม
จบม.6 แล้วไปสอบ
จบม.6 ก็สอบ
ก็สอบเรียนในสิบ
โอเค ตั้งใจเป็นทหารโดยเฉพาะเลย
เข้าไปก็ติดเลยก็ทำงานลุยเลยค่ะ
ว่าจริงๆนี่มีส่งเลขบัญชีใครยัง มีใครเลขบัญชีไปยัง
สักคน
มียัง
แต่เหมือนยืนยันมาในแชทพี่ชายอยู่ค่ะว่าเป็นบัญชีมารดา
อ๋อโอเค
ค่ะตัวนั้นเลยเป็นของแม่
ผมโทษหัวใจนะ นี่คนก่อนสุดท้ายอ่ะนี่
คนที่13
มัน15ทั้งหมด15คนไงช่วงนั้นอันนี้คนที่13
โอ้สุดยอดนะ เก่งของแท้นะ
มันทั้งเสียใจทั้งภูมิใจค่ะครอบครัว
อืม แต่พี่ชายเชื่อน้องนะไม่ได้เข้าหน้างานนะ
เสียใจ
อยากสบาย
เลือกขนส่งบอกอยากสบายต้องเลือกขนส่ง
พี่ได้เลขเลยใช่ไหมจ๊ะ ไม่อยู่ที่ใครไม่รู้นะ
ให้พี่ตูนส่งให้
ส่งให้ตูน
พี่ตูนส่งให้
เดี๋ยวพี่กิ๊กเอาที่จ้ะ จ้ะจ้ะ โอเคจ้ะ อืม แล้วเขามีลูกไหม
ไม่มีครอบครัวค่ะ
ไม่มีแฟน
ค่ะ
ห้องซูม
อันนี้เราก็ไม่ทราบเพราะเขาก็ไม่เคยเปิดตัวกับใครอะค่ะ
ไม่เคยเปิดตัวไม่เคย
คือ
ค่ะ
บอก
สถานะโสดเนี่ยมันคือแบบคุย
ค่ะ
ตูนแป๊บนึงนะ
อย่างนั้นมันก็เรื่องปกติครับ
กุ้งกิ้งของเขานั่นแหละค่ะประมาณนั้นแต่เป็นตัวเป็นตนนั่นเราไม่เขาไม่เคยเปิด
มันคือเรื่องปกติ
ยังถือหน่อยถือหน่อย
ตัวค่ะ
แล้วลูกก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่ก็ไม่มี
แล้วที่บ้านลำบากไหม
พี่ตูนส่งให้บัญชีพี่
ลำบากไหมที่บ้าน
พ่อก็ทำข้าวโพดอะค่ะปลูก
กีจีนะจะโอนตังครับ
ทำเลยนะ
ข้าวโพด ปลูกข้าวโพดเกษตรกรทั่วไป
เกษตรกร โอเคโอเค
เกษตรกรปลูกข้าวโพด
ขอบคุณครับพี่
ค่ะ
โพดเลี้ยงสัตว์
อ๋อราคาดีไหมช่วงนี้ ขาดทุนไหม
ครับ
ขาดทุน
ก็ยังไง บอกขอโตโยต้าอยู่รถไถบอกไม่ยกให้หรอคะบอกยกไม่ยกนี่ให้หรอ <laughs> พ่อผ่อนอยู่
อ๋อผ่อนอยู่เหรอ
ก็
ผ่อนอยู่เท่าไหร่รถ
ปีละแสนแสนสอง
ปีละ120,000รถคันกี่ตังค์
600,000 กว่า
ฮะ600,000 กว่า
600,000 700,000เท่าไหร่นะพ่อราคาเต็ม
700,000
ตอนนี้พ่อมีหนี้เยอะไหม
นี่600,000
อยู่เท่าไหร่
น่าจะ
50,000 กว่า
เขาทำเรื่องให้อยู่ตอนนี้เขาทำเรื่องยกให้อยู่ค่ะทำเรื่องอยู่
นี่ธกสเขา
อ๋อธกสยกให้
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือมีหนี้รถอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อมีหนี้รถแล้วที่บ้านก็ ปกติบ้านมี
มีบ้านอยู่ก็พออยู่พอกินนะคะ ทำไร่ทำสวนพออยู่พอกินนะคะ
อ่า แต่ไม่ได้แบบว่าบ้านผุพังอะไรขนาดนั้น
ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ
อ๋อ โอเคนี่มีลูกชายคนหนึ่ง
ค่ะพออยู่พอกิน
คอยสู้ก็มีตัวเล็ก
ค่ะ
ทายาทช่วยคนหนึ่ง
เขาเขียนให้หลานหมดเลยนั่นน่ะ
มองให้หลาน
ฮะ
เขียนมอบถ้าเป็นเสียชีวิตไปอะไรไป
คนที่เสีย
ใช่เหรอ
เขาเขียนด้วย
เอ่อ
คือรับรองทายาท
มือเขาเองก่อนไปรบอะค่ะ
รับทายาท
โหขนลุกเลย
ลายมือเขาเอง
มอบให้ตัวเล็กๆนี่ไว้นะ
ก็ทำเรื่องไปแล้วค่ะ
ลูกของพี่ชายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ต่อไปคนที่ไปเป็นทหารต่อคือคนนี้
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดนะ
ทำเรื่องแล้ว
ตัวยังเล็กสองขวบ
ครบม.6 เขาให้เรียกไปติดอะค่ะไปเรียนแล้วก็ไปติดใน
แต่มีอนาคตเลยนะ
ค่ะ
มีอนาคตเลยนะ
เพราะ
เนี่ยวีรบุรุษ
มอบให้หลาน
มอบให้หลาน
ทำให้ทุกอย่าง
วันที่8เมื่อกี้8 กันยาวันเกิดเขาหนูก็จัดให้ซื้อเค้กซื้ออะไรมาให้อะค่ะ
วันเกิดเขา8 กันยา
ค่ะ8 กันยาเมื่อกี้
วันเกิดวันเดียวกับลูกสาวผมเลย
อ๋อเหรอคะ
นี่ไปจัดวันเกิดให้เขาด้วย
ค่ะหนูก็จัดที่บ้านเป่าเค้กทำกับข้าวให้เขาชุดหนึ่งอะค่ะก็เรียกเขามากินนะคะ
แล้วก็ก่อนวันเกิดเดือนเดียวนะ
อ่า
จังหวะเข้าล็อกไปหมดนะ จังหวะเข้าล็อก แล้ว10 ล้านไปยังตอนนี้
อย่าง
เขาบอกได้แล้ว
ตัวมันครับ
ยังไม่มีวี่แวว
ค่ะ หนูไม่อยากจะหวังเลยบอกตรงๆไม่อยาก
ไม่ไปได้ได้ได้
ได้แน่
จะ
ได้
ได้แน่
หวังเลย
ได้แน่แต่ว่ากระบวนการไง
ได้แน่แต่อาจจะช้าเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กระบวนการ
ตัวเลข
มีความหวังไว้ก่อนมีความหวังไว้ก่อนอย่าเพิ่งหมดหวัง
ไม่เดี๋ยวผมบอกงี้ ราชการหน่วยอ่ะเขาต้องเบิกให้อยู่แล้ว กระบวนการอยู่ในกระบวนการ เนาะ
แต่ก็ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อมาเรื่องนี้
ฮะ ทำเอกสารยัง
ยังไม่มีใครติดต่อมาเรื่อง10 ล้านนะคะ
เฮ้ยยังไม่ทำเอกสารอะไรเลยเหรอ
ยังไม่มีเรื่อง10 ล้านเลยค่ะ
ไม่น่าเป็นไปได้นะไม่น่าเป็นไปได้
เฮ้ย
ไม่มีเลยค่ะหนูนี่เป็นคนติดต่อประสานกับค่ายยังไม่มีเรื่อง10 ล้านนะคะ
เดี๋ยวผมดูให้
ยังไม่มีเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวท่านรองแม่ทัพช่วย
เดี๋ยวดูให้
ค่ะ
จังหวะพอดีเลย อยู่พอดี
เพราะว่า ผมก็ไล่ทุกคนนะมัน
เพราะเรายังไม่มีใครติดต่อมาเราเลยคิดว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงแล้วก็
ไม่รู้เริ่มยังไง
คิดว่าได้ก็เอาค่ะ
เอาได้ อย่าไปกังวลอย่าไปกังวล
มีเขา
มันอนุมัติ
มีแต่คนถาม
มันอนุมัติมาอยู่แล้วอนุมัติหลักการอยู่แล้ว
เขาให้ยัง
อย่างน้อยก็สิ่งที่เขาเหลืออยู่อะนะก็คือตอนนี้ก็คือนี่แหละฝากอนาคตให้หลานนะแล้วก็ในระหว่างนี้เดี๋ยวระหว่างกระบวนการไปก็เดี๋ยวผมช่วยเยียวยา1
ครับ
ล้าน
ค่ะ
นะแล้วเงิน1 ล้าน ที่ผมให้เนี่ยคือ FC ผมเขาอยากเชิดชูวีรบุรุษลูกพ่อคือวีรบุรุษของจริงนะ น้องคือวีรบุรุษของจริงนะ เขาอยากเชิดชูสดุดีแล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่างนะที่ดีของ สังคมว่าเนี่ยคนทำความดีไม่มีใครทอดทิ้ง สุดท้ายพวกเราเนี่ยพร้อมช่วยระหว่างนี้1 ล้าน สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าพ่อเป็นหนี้ไปปลดหนี้ ถ้าไม่มีหนี้เก็บไว้รักษาตัวเองแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือเขมรจะล้างแค้นเราได้เรื่องหนึ่งคือ call center อย่าเชื่อใครโทรมาบอกว่าเอาเงินไปโอนให้ที่นั่นฝากที่นี่ต้องลงทุนนี่ลงทุนนั่นอย่าไปเชื่อนะ ไม่งั้นเราเจ็บใจกว่าเดิมแต่สุดท้ายถูก call center หลอกโอนเงินไปเขาเราไม่เหลือนั่นคือ
อืม
สิ่งที่น้องเราฝากไว้ลูกเราฝากไว้นะอันนี้ผมพูดทุกคนผมบอกอย่างนี้หมดเลยนะ ผมจะพูดอย่างนี้หมดเพราะผมกลัวมากเลยเดี๋ยวพอคนเห็นมันรู้ว่าเราได้เงินปุ๊บมันเอา call center มาล้างแค้นเลยอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ นะ อันนี้อีกอันหนึ่งที่เยียวยาเดี๋ยวผมรอ เขา confirm มาก่อน นะกำลังดำเนินการให้สักครู่
อืม
นะ จริงๆก็อยากจะไปหาถึงเลยนะแต่
ไกลค่ะ
ภารกิจแน่นจริงๆอยากไปอยากจริงๆก็
ใช่ค่ะถ้าภารกิจถ้าอะไรเข้าใจ
พยายามไปทุกที่ พยายามไปทุกที่แต่จังหวะ
ตอนนี้พ่อกับแม่ก็คิวก็ไม่ค่อยว่างเหมือนกัน
ได้พอดีกันวันพรุ่งนี้มีงานอะไร
หนูก็พาไป
ที่15 สุด
พาผัดศึก
ฐานพันศึกของที่ไหนจัดไม่รู้
ที่เออเขาเรียกว่าอะไรอะที่หน่วยมันเลยค่ะใน
มทบ 22ครับ
อ๋อ
ค่าย
ที่
2
ค่ะ
การทหาร
ที่ไหนนะที่
นี่ตรงนี้เหมือนเขาขอบังเกอร์มาเหมือนกันนะผ่านศึกเนี่ย
ค่ายสรรพสิทธิ์อะค่ะ
เอาที่สรรพ
ใช่ไหม
ค่ะ
สิทธิ์
ใช่ครับ
ฮะที่สรรพสิทธิ์ที่อุบล
ค่าย นี่มันอยู่ในค่ายอะค่ะศูนย์อะไรเขาเรียกหน่วยมันนะคะหน่วยทหารศึก
ที่อุบลใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ฐานพันศึก22 ได้เลย
ที่
ที่วารินชำราบ
ได้นะ แล้ว
<laughs>
ที่นปภ
นี่ก็
เนี่ยมันดุ
จังหวะพอดีเนี่ยได้ นั่งกับท่านรองแม่ทัพก็คุยเรื่องงานแล้ว
ค่ะ
ได้จังหวะเจอพอดี ท่านอีกคนหนึ่งที่เขาสูญเสียข้างหลังนั่นก็สูญเสียลูกน้องไปเหมือนกัน
เดี๋ยวตามให้ไอ้เรื่อง10 ล้านนะไอ้เรื่อง 10ล้านเดี๋ยวตามกับหน่วยให้เพราะผม
ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อเขาใช้ทำเรื่องอะไรนะใช่ไหมคะทำเรื่องเนาะ
มันก็ต้องเป็นหน่วยต้นสังกัดแหละก็ต้องทำไป
ที่ หลายคนบอกว่า ทำเรื่องแต่ก็จะฟีลลิ่งเดียวกันว่าก็เดี๋ยวเขาบอกวันอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
แต่เชื่อเถอะเวลานี้อยู่ในพื้นที่ภาคสองเขาไม่ทิ้งหรอก แต่ถ้าสิ้นเดือนนี้ถ้าติดอะไรเดี๋ยวเผื่อพี่ช่วยทางผมช่วยทาง ช่วยกัน ช่วยประสานช่วยอะไร นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สูญเสียลูกน้องเหมือนกัน ในคณะผู้การ
อืม ค่ะ มา แม่ ไม่ตามไป
คุณหน้าไหมคะ คุณหน้าไหมคะ
ผู้ชาย
ชื่อ สำเนียงนะ
ค่ะสำเนียง
ครับ
โอเค
ทรงพุทธ
โอเค เดี๋ยวผมรอสลิปแป๊บหนึ่ง
เยี่ยมถ่ายรูปไว้แค่นี้ มาตรงนี้มาตรงนี้ รอ
เคยห้ามลูกว่าเป็นทหาร ภูมิใจนะที่ลูกเป็นทหาร ภูมิใจไหม สองคนเลยเนี่ย
ตอนแรกห้ามผม ตอนแรกห้ามผมไม่ให้ไปทหารพรานกลัว
พ่อห้าม
ครับตอนแรกผมเป็นทหารพราน มันอันตรายนะงานทหารพราน
นี่น้องบอกเลยน้องบอก
น้องให้เอาขนส่ง
น้องนี่ได้น้องเหมือนน้องเหมือนโชคชะตาของชีวิตคนเราวางไว้ทุกอย่าง
ใช่
เนี่ยน้องบอกว่าพี่อยู่ขนส่ง
พอดี
ไปตามเขาสุดท้ายเนี่ยเขาก็ส่งต่อให้ลูก สุดยอดเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ถามเรื่องหนึ่งสุดท้ายเนี่ย
เหมือนโชคชะตาวางไว้ทั้งหมดเลยนะ
ว่าตอน กระบวนการเป็นยังไง
จริงๆเยี่ยมมากเลยเนี่ยแล้วยังมีพี่ที่เนี่ยได้ดูแลพ่ออีกทุกอย่าง โชคชะตาวางไว้หมด
เขาก็ไปเร็วเกินนะคะเพิ่ง32 เอง
ทบส่งต่อ
ของพี่ตอนนี้ยศเลย
จัดเองนะ
เราทบจะส่ง
อ๋อแต่
ต่อไปเรื่อย
ก่อนวันที่จะปะทะ หนักนั่นนะเห็น น้องที่อยู่ด้วยกันนะฮะ
อยู่ค่ายทหารไอ้ทหารผ่านศึกเลยค่ะ
ที่อยู่ฐาน
ทหารผ่านศึกเลยค่ะ
เห็นไอ้
ค่ะ
แยมอะเก็บของเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรหมดเลย
ใช่
น้องก็เลยทักถามว่า
พระนั่งเก้าโมง
จะไปไหน ก็เลยบอกว่า จะกลับบ้าน
เขาส่งอันนั้นมาอยู่
ถ้าไม่กลับก็คือไม่ได้กลับแล้วจะปะทะหนักนะ
สายไม่มี
พูดอย่างนี้หนึ่งน้องที่อยู่ด้วยกันนะฮะ
เออ แย่พูด
บอกว่าคือสงสัยคืนนี้จะปะทะหนักถ้าไม่กลับก็คือไม่ได้กลับแล้ว
พูดเลย
แต่ว่าก่อนรบคืนที่8เขาเก็บของหมดแล้วนะคะ
นั่นแหละ
คือของเขาทุกอย่างที่เขาไปอยู่เก็บใส่กระเป๋าหมดเรียบร้อยทุกอย่างเขาถามที่ไหนจะกลับบ้านแล้วคืนนี้อะไรประมาณนี้เหมือนคือแบบถ้ามันจะลบกันจบไม่จบยังไงกูก็จะกลับ
อืม
พอดี
ค่ะที่เขาบอกเพื่อนนะคะที่เขาที่นอนเปรหัวชนหัวสนิทกันแล้วก็
ถามว่าเงิน
โทรมาคุยกับหนู
แล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นพอเล่าให้ฟังไหม
หนูนี่มีทุกอย่างทั้งคลิปทั้งอะไรตอนเกิดเหตุตอนไอ้แค่เสียงนะคะเขาส่งมาให้ดูบอกพี่จะฟังไหมมันก็เป็นเสียงที่แบบลบกันนะคะบุ้ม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 แล้ววินาทีสุดท้ายบอกเยี่ยมโดนเยี่ยมโดนเขาก็พากันวิ่งไปดูบอกตาย
ฮะ
ขั้นตอน
แล้วอะไรแบบนี้คือ น้องเขาพากันนั่งเฝ้าตรงหนึ่งเช้าอะค่ะ
โอ้
ก็คือลากออกมาจากจุดเกิดเหตุ
มันเกิดอะไร
ตอนนี้คือเสนอรัฐบาลไปแล้ว
นั่งเฝ้าค่ะ6 คนนั่งล้อมไว้
รวบรวมอีก
ค่ะ
ดูแล้วเอา
โดนขา
ตรงนี้ ตรงนี้
ต้องรอรัฐบาลใหม่
เอาแก้มมาคอ
แต่ไม่ได้เละไม่ได้อะไรนะคะมันปกติไม่ได้น่ากลัว
เหมือนเป็นคอนะโดนอะไร
โดน
จากกระทรวงการ
เจ็บคอถ้าหนูน่าจะเป็นโดนอะไรนะ
แต่แผลใหญ่มือนี่น่าจะยัดเข้าไปได้เลย ตรงแก้มเนี่ยค่ะ ตรงแขนเห็น กระสุนตรงคอนี่ก็น่าจะกระสุนเหมือนมันรอยช้ำเหมือน
สะเก็ดระเบิด
อะไรเยอะไปหมดเลยค่ะ เขาบอกว่าโดนเสร็จแล้ว เขาก็ไม่ได้ไปเลยนะ
ไอ้นี้มันต้อง
ที่ไปอุ้มเอาก็ยังแบบเขายังมีเรื่องสุดท้ายอยู่ค่ะ
เข้าครม ออกก็
ประมาณนั้นไปอุ้มเอาเขาก็ยังแบบ ไม่ได้นอนไปเลยนะ เขาก็ยังมีเรื่องสุดท้ายอยู่
ต้องรอ รัฐบาล
พี่ที่ไปอุ้มตอนนี้ไม่รู้แกหายยังแกกินได้กินยาจิตเวชจิตหลุดนะคะ
อ๋อพี่ที่ไปช่วยนะ
ใช่ค่ะที่ไปอุ้มตอนแบบ
ผู้บอกมา
ตอนใช่ค่ะอุ้มช่วยเนี่ยค่ะ
โอ
ตอนจะล้มลงเลยอะค่ะ
้
นั่น
เขาก็เครียดไปด้วย
จิตหลุดเหมือน
จิตดู
จิตหลุดเหมือนมันอยู่ด้วยกันแล้วไปเจออย่างนี้ค่ะ แกได้กินยาจิตเวชอยู่ในโรงพยาบาล
อ้าว เดี๋ยวบอกคุณพ่อด้วยคือเงิน10 ล้านเนี่ย ได้1 ล้านไปแล้วเนาะตอนนี้เหลือ9 ล้านเนาะ
อ๋อค่ะ
9 ล้านเนี่ยตอนนี้ทบเสนอ รัฐบาลแล้วคือรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเสนอไปรัฐบาล
อืม
ก็รอรัฐบาลชุดใหม่ เขาจะรอสั่งจ่ายในรัฐบาลชุดใหม่แต่รัฐบาลชุดเก่าเขาอนุมัติแล้วมันจบแล้วแต่ว่ารอแค่การสั่งจ่ายรัฐบาลชุดใหม่มันรอตั้งรัฐบาล มันยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวพอ
ก็คือรัฐบาลชุดใหม่มารอ
ใหม่มาก็สั่งจ่ายกันเอง เงินมีอยู่แล้วรอสั่งจ่าย
ได้แน่นอน
สบายใจสบายใจ
ทำไมยังไม่มีใครติดต่อ
นี่ท่านสสอยู่เนี่ยท่านสสอยู่เนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ เรียบร้อยนะชื่อ
ให้คุณตูนส่งให้หนูได้
นี่ได้เดี๋ยวให้ตัวสำเนียง
เพราะหนูก็อยากรู้ ค่ะ
นี่นะแล้วก็อันนี้จำนวนเงิน
พี่ตูนส่ง
ส่งแล้วนะเรียบร้อยนะก็คือ
อ๋อ จะได้ส่ง
เก็บไว้ให้ดีนะ
อืม
เก็บไว้ให้ดีนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เขามาให้พ่อแม่นะ
ขอบคุณนะคะที่ ช่วยเหลือครอบครัว
ดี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 
ใจนี่ ใจนี่
ใจดีดีแล้วล่ะ
อืม
นะเก็บไว้ ชีวิตจริงๆลูกพ่อมีค่ามากกว่า1
เนี่ย
ล้านนะไม่ใช่แค่1
ใช่ค่ะ
ล้านนะมีค่ามากกว่านี้
ทุกวันนี้แม่แกก็ยัง
พ่อ
อยากได้ลูกคืนค่ะมีแต่คนมาถามได้อย่างนั้นอย่างนี้แกก็บอกอยากเอาลูกคืน
มีค่ามากกว่านี้
จะเอาลูกคืน หนูนอนกับแกนะนอนเล่นกับแกตอนเย็นนะ น้ำตาไหล
อย่าพูด
น้ำตาไหล
พูดไหนน้ำตาไหล
เลื่อนไปน้ำตาไหลพูดอะไรไม่ได้เลย ช่วงแรกกินยานอนหลับ
ธรรมดาแม่
ตอนนี้
เนาะแม่คนเป็นแม่
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นในระดับหนึ่ง ช่วงแรกได้กินยาตลอดทั้งนั้นนอนไม่ได้เลย
คนที่น่าเป็นห่วงนะคนที่เป็นเพื่อนที่บอกว่าอุ้มมากินยาจิตเวชเนี่ย
คนนี้ คนนี้เป็นรุ่นน้องนะเป็นรุ่นน้องที่เขานอนในเต็นท์ด้วยกันนะคะ
อ๋อรักกัน
ที่ รักกันแบบสนิท ค่ะเขาก็โทรมาบอกพี่ได้ของกู้ไหม
รู้หมดเนี่ยพี่กันเรื่องอะไรผมไปเยี่ยม
ได้ของกู้ไหมอะไรอย่างนี้
น้องๆที่มันรักษาตัวอยู่ที่พระมงกุฎ หลายคนตัวเองรอดแต่เพื่อนตาย
ถ่าย ภาพเปลี่ยน ให้เห็นย่ามด้วย
แล้วก็ดึงตัวเองดึงจิตตัวเองจากที่เพื่อนหรือน้องหรือพี่ตายยังไม่ได้เพื่อน
พี่สาว
ผมก็เจอ หลาย
ตอนนี้เขาก็พร้อมเขาบอกเขาแค้นมากเขาพร้อมเขาบอกถ้ามีเมื่อไหร่นะบอกเดี๋ยวจัดการเลยเขาบอกเขาพร้อมเพื่อนๆเขานะคะ
ใช่
มีน้องคนหนึ่งไอ้หมวดป้ออ่ะมันจบมาไม่ถึงปีมันจบมาแค่5 เดือน6 เดือนแล้วมา ออก เนี่ยที่ช่อง อานม้าเนี่ยที่โดนวันสุดท้าย มันเจ็บตรงไหล่ ลูกน้องทางขวาตาย ทางซ้ายเจ็บหนัก มันเจ็บไม่หนักกว่าคนอื่น ตอนนี้ความรู้สึกมันคือมันทำให้ลูกน้องตาย
เนี่ยทุกคนหัวหน้า
เนี่ยในคิดอย่างเงี้ยมันช่วยน้องลูกน้องไม่ได้
เนี่ยหัวหน้าทุกคน
ต้องไป บอกมันนะว่าต้องดึงจิตกลับมาให้ได้ ค่าของแต่ละคนนะ
เขาบอก
เอาสิ่งที่ถูกกระทำไปเก็บไว้
เพื่อนน้องๆแต่ละคนที่อยู่นั่นบอกถ้าได้กลับไปจะไปบวชให้เดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่นะคะก็เลยบอกโอเคยินดีมากๆก็ตั้งใจจะบวชให้ค่ะ คือเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบ ทุกอย่างเขาบอกโอ้โหนอนเฝ้าเลือดกอง
เก็บไว้รอวัน เก็บไว้รอวัน
เขาบอกรออยู่ตอนนี้บอกรอมากรอคำสั่งมาก เขาบอก ใครก็แค้นบอกแต่ละคนก็แค้นมากเพราะบวช เป็นล้างแค้นให้ว่างั้นโหดมาก
แต่ละคนที่ถูกทำไม่ได้อยากกลับบ้านนะไม่กล้าที่จะกลับไปอีกนะ ส่วนใหญ่อยากกลับไปอีกนะ อยากกลับไปช่วยเพื่อนนะอยากกลับมาอยู่หน้าแนวนะรอวันอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ก็เลยถามว่าไม่กลัวเหรอเขาบอกว่า อยู่นี่คือ มันครึ่งนึงแล้วอ่ะ คือต้องเตรียมใจครึ่งนึงแล้วอ่ะ ครึ่งนึงกูไปแล้วนะมันเลยครึ่งนึงมันไม่กลัวอะไรแล้วตอนนี้ ดื้อ ยังดู จะถ่ายรูปกับพี่กันนะ
รูปงั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกัน
โอเค
มา อยากถ่าย
เอ็ม
เชิญถ่ายรูปรวมกัน
พี่ถ่ายรูปก่อนนะ
ท่านสสเชิญครับพี่กันเชิญครับ
ท่านสสครับมา
ถ่ายรูปก่อนนะ
มาทุกคนมา
มาอยู่ข้างก็อยู่ข้างครับก็ได้มา คู่ก็ พ่อที่เท่าไหร่แล้วเนาะ58
เยอะต้องเข้าช่อง เป็นหน่อยหลัง
ครับกล้องไหนครับหน่อยเลย
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ พี่เอ็มอยู่ตรงกลางหน่อย พี่เอ็ม ถือได้มันกดอะไรใคร ชิบหายแล้ว อะไรวะ
คุณพ่อให้กำลังใจนะเสียใจด้วย
สุดยอดเลยสุดยอดนักรบ
ถ่ายรูป
เราเป็นความภาคภูมิใจมา
ถ่ายรูปส่วนตัวหน่อยพี่กัน เพราะว่าถ่ายกันว่าข่าวไม่รู้หนูจะได้ตอนไหนหนูจะเอาตอนนี้
ได้เลยพี่เอาเลย
เอาหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองเอาไปมุกไปเข้าสิลูก หาตัวพี่กันไม่ได้ง่ายๆนะ
ขอกล้องเราด้วยนะพี่เอ็มถ่ายดีๆยืนถ่ายดีๆ
หนึ่งสอง พี่ถ่ายให้หนูหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้ะ
กล้องเราด้วยนะกล้องกันด้วย
ขออนุญาตกล้องนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ ครับผม
คนเหมือนกัน ไอ้ตรง
เข้าไปตัวเมืองอุบลไปพักที่
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
ก็
น่าจะ5 ทุ่ม5
ไป
นั่นถึงตีหนึ่งตีหนึ่งก็จะพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าก็ไปทหารผ่านศึกค่ะเสร็จทหารผ่านศึกเสร็จก็กลับเมืองเลยค่ะ โอ้พี่ก็ มีเรียนมีอะไรสารพัด นี่ก็ลาโรงเรียน ค่ะ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะลูก โตแล้วมาช่วยงานพี่นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอพี่จันสักรูปยาว โอเคหนึ่งสอง โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เกิดพอใจเอาเชฟเอารูปเดียวกับพี่กันก่อนเลยลูกมาเลยลูก
มาลูกมา
ได้พี่กันอุ้มหน่อยค่ะ ว้าว โอเคเชฟดูแม่เชฟดูแม่ดูอะไรตรงนี้หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาต
นี่ไงนี่ไงดูนี่นะคะ
ครับเยี่ยมอ่ะเยี่ยมยังไงครับ
เยี่ยม
เยี่ยมยังไง
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ปลอดภัยกับพี่นะ
ค่ะ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้แม่ด้วย
ค่ะ
ยังไงก็ทิ้งมือไว้โทรหาตูนได้
เนาะ
โทรหาตูนได้ตลอดนะ
พอเลยเรื่อง10 ล้าน
แต่สิ้นเดือนนี้ยังไม่มีเครื่องหน้าติดตาม
เงียบไงไม่มี
ทำเอกสารไหมครับ
ติดต่อมาว่าเรื่อง ค่ะก็ทางหน่วยเขาจะติดต่อกับคนเดียวถ้ามีอะไร
อ๋อแต่ยังไม่มีใครติดต่อมาอย่างเงี้ย
แต่มันยังเงียบอยู่ ค่ะยังเป็นเรื่องอื่นอยู่ยังเป็นเรื่องอื่นอยู่ยังไม่มีเรื่อง10 ล้าน
อันนี้ถ้าสิ้นเดือนนี้ยังไม่คืบหน้าเดี๋ยวพี่ให้ตูน recheck แล้วเดี๋ยวบอกพี่
ถ้ามันเงียบมันโทรหา
โทรมาเลยพี่ช่วยตาม
เอ็ม
ค่ะ ไปแล้วพี่การค่ะพาพ่อไปพักผ่อนก่อนค่ะ
ขออนุญาตดึงผม
ไป
ดึงเลย เส้นติดตาม
กล้องหน้า
ขอบคุณ
ทุกคนก็ เรียบร้อยอันนี้ก็คือวีรบุรุษนะครับที่เป็นครอบครัวของวีรบุรุษแหละ ที่เขาไปรบที่สมรภูมิเขมรนะครับนะจริงๆเขาจากโลกไปในช่วง 20 นาทีสุดท้าย สุดยอดเลยสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ ทางผมเนี่ยจริงๆ
โอเคมาดูไป
ไปโชคดี
โคตรสุดยอดเลย
พักผ่อนค่ะ
แล้วจากไปก่อนวันเกิดตัวเองเพียงแค่เดือนเดียว ครอบครัวยังจัดวันเกิดให้อยู่เลย
ค่ะ
นะก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียด้วยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มอบเยียวยาสำหรับมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้ก็มอบไป13 คนแล้วนะครับทั้งหมดก็เป็น13 ล้านเอ้ย14 คนแล้วสิเพราะทั้งหมดมี16รวมทหารเรือนะครับ14 ล้าน นะครับก็ ยังเดินหน้าเหลืออีก2คนในวันพรุ่งนี้ก็ฝากทุกคนครับกดติดตามไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปกันต่อ นะครับพรุ่งนี้เราจะไปกันต่อครับ นะจะมีอีก2คนที่จะมาเจอผม นะ2คนจะมาเจอผมในวันพรุ่งนี้อีกคนละ1ล้านรวมเป็น2ล้านจะให้วันพรุ่งนี้แล้วก็จะครบทั้งหมดที่เราต้องเยียวยาทั้งหมด16ล้านครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยไปด้วยกัน ทุกคนนะใครเข้ามาก็กดหัวใจรายงานตัวไว้นะครับ นะกดหัวใจรายงานตัวไว้แล้วก็เดี๋ยวจบไลฟ์เดี๋ยวผมจะย้อนไปดูครับว่ามี FC ตัวจริงคนไหนของผมเข้ามาดูแล้วบ้างนะก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยไปด้วยกัน วันนี้ทำหลายอย่างมากครับวันนี้ทำหลายอย่างมากจริงๆนะตั้งแต่สระแก้วตอนนี้อยู่ที่อุบลราชธานีนะครับไปดูถนนรถถัง นะครับไปดูสร้างสะพาน นะครับแล้วก็มาเจอญาติส่วนวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยโอ้หมายเต็มทั้งวันเลยครับแน่นทั้งวันเราจะเร่งทำอย่างนี้แหละ นะก็โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปกดติดตามไว้ นะพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะเจอกันพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับนะนอกจากเจอญาติของผู้ที่จากไป2คนทุกคนจะได้ฟังชีวิตของพวกเขาจริงๆจะได้ฟัง story ของพวกเขาจริงๆแล้วทุกคนจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะโอเคนะก็กดใจรายงานตัวไว้นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้พรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายครับ
เกี่ยว